เขาสู้กันเสร็จแล้วไอ้แพ้เดิมพันก็จ่ายค่ามาซะดีๆเถอะ เอ๋
พี่ซูท่านยอมแพ้หรือยัง
บรรยากาศมันเข้าคอแต่งงานกันหรือเปล่าวะนะ ขอบคุณน้องเฟิงที่ออมมือให้ข้า ข้าสู้เจ้าไม่ได้จริงๆ และเจ้าก็ยังไม่ได้เอาจริงด้วยซ้ำ ขอบคุณที่ออมมือให้ข้านะ ผลการแข่งขันของ5อันดับแรกออกมาแล้ว เลือกผู้แพ้1คนมาประลองอีกครั้ง เพื่อประลอง3คนสุดท้าย ข้าว่าแอดเริ่มดำน้ำแล้ว
หลิงเอ๋อเจ้าไม่อยากประลองอีกครั้งงั้นหรือ ไม่หรอกข้าพอใจที่ข้าได้10อันดับแรกแล้ว และหลังจากนี้ข้าจะได้เชียร์พวกท่านอย่างเต็มที่
ผลตัดสินของกรรมการออกมาแล้ว คนสุดท้ายที่จะได้ขึ้นประลองคือ คนจากศาลาเทพสังหารหลันหวย
ดีมากพี่หลันฮุยสู้เขานะ ขอแสดงความยินดีกับพี่หลันฮุยด้วย หวังว่าเราจะไม่เจอกันในการประลองนะ
หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น หลันหวยผู้นี้เขาไม่ค่อยพูดค่อยจาเลยนะ ดูเหมือนว่ามีแค่เจ้าและซือหยานเท่านั้นที่เขาพูดด้วย ข้าว่าเขาไม่ค่อยสนใจคนอื่นเลยนะ
เขาก็เป็นของเขาอย่างนั้นแหละ ท่านทำใจให้ชินซะเถอะ
ต่อไปจะเป็นการจับฉลากรอบสุดท้าย กติกาเหมือนกับการจับฉลากรอบ10คนสุดท้ายที่ผ่านมา หมายเลข1เจอกับหมายเลข2หมายเลข3เจอกับหมายเลข4ส่วนหมายเลข5ก็ปะทะกับหมายเลข6
หยานชิง เจ้าได้หมายเลขอะไรงั้นหรือ ข้าได้หมายเลข6นะ เฟิงห่าวแล้วของเจ้าล่ะ หมายเลขอะไรกัน โชคดีที่เราไม่ต้องมาสู้กันนะ เจ้าจงระวังตัวให้ดีนะ หากรู้ว่าสู้ไม่ได้แล้วก็ยอมรับความพ่ายแพ้ได้เลย ข้าเข้าใจแล้ว เจ้านี่พูดเหมือนคนแก่อยู่ได้
เอาเลยเอาเลยสู้กันได้แล้ว
ข้าจะลงเดิมพัน ข้าจะลงเดิมพัน
ไม่จำเป็นต้องแนะนำตัวหรอกนะ เริ่มได้เลย นรกนองเลือด หลับนี่ไปซะ อะเอะอ้าว อะเฮ เจ้าหายไปไหนกัน ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
จู่ๆเขาก็หายตัวไปกลายเป็นควัน
เกิดอะไรขึ้นกันเมื่อกี้ข้ากระพริบตาลืมตาขึ้นมาคนก็หายไปแล้ว เทคนิคการเล่นกายแบบนี้นี่มัน หรือว่าจะเป็นเทคนิคเทพเร้นกายในตำนาน น้องสือในฐานะที่เจ้ามีความรู้กว้างขวาง เจ้าเคยได้ยินเรื่องเทคนิคเทพเร้นกายในตำนานไหม ข้าก็พอเคยได้ยินมาบ้าง ตามตำนานเล่าไว้ว่าเทพเจ้าแห่งความตายนั้นได้ใช้เคล็ดวิชานี้พาตัวเองไปทวีปที่มีชนเผ่าหลายร้อยชนเผ่า และผู้คนจำนวนมากมายนับไม่ถ้วนก็ตายภายใต้เงื้อมือของเขา ตอนนี้ยังไม่มีคนจากพระราชวังสังหารเทพคนไหนที่สามารถใช้เคล็ดวิชานี้ได้เลย ออกมา